ดูดวงชาวราศีมีน นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี พ้นวันที่ 6 มิถุนายน ดวงชะตาได้รับข่าวดี ข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศก่อน พบศัตรูหมู่มารพังพินาศครับผม250 บาทส่งฟรีพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารเขาเรียกเหรียญแก้กรรมนะจ๊ะบางคนเรียกอย่างนั้นครับผมครับ250 บาทส่งฟรีครับผมแต่ว่าหมอซันว่ามันแก้ไม่ได้เอาแก้กรรมไม่ได้แต่ว่ามารสะดุ้งท่านก็คิดดูแล้วกันมันเข้ามาไม่ได้นั่นเอง ครับผมพอเข้ามาไม่ได้มันก็จะเรียกว่าแก้นั่นแหละบางคนเขาเรียกว่าแก้ครับผมแต่ถ้าเจอเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับบางคนบอกอาจารย์ทำยังไงเจอเรื่องราวต่างๆหมอท่านก็บอกให้พบเศียรพ่อแก่ ครับผมอันนี้หลวงพ่อสิรินะจ๊ะ ครับ250 บาทเศียรพ่อแก่กันแก้อาถรรพ์ ผมด้วยบุญกุศลวาสนาอธิษฐานจิตดีๆนะมัสสีจวายสีสีโลกนะสังโนตรังสีมานังสตาวาไม่ตังอีสีสีสีเวสะ สวด3จบ นะครับผมมีปู่คุ้มครอง250 บาททักไลน์มา sunny4289 ดวงนี้ตกตำแหน่งได้รับข่าวดีท่านเชื่อหรือไม่ครับคุณจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านส่งมอบมาท่านรู้สึกเบื่อหน่าย ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าไม่ขอข้องแวะกับใครใดทั้งสิ้นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านท่านจะได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสายทวยเทพจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ทำจิตใจให้แช่มชื่นเกิดความราบรื่นจะมีใครบางคนเข้ามาประจบประแจงก็ไม่ต้องไปสนใจ เป็นตัวของท่านเองนะครับใครบางคนกระทบจิตใจนิดหน่อยอย่าไปสนใจ เอาปัญหาต่างๆมีไหมในดวงชะตานี้มีครับผมพ้นวันที่6มิถุนายนมีเรื่องอะไรมีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มได้รับข่าวดีข่าวดีเริ่มประเดประดังเข้ามา การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญการต่อสู้ประเดประดังและเอาจริงเอาจังนี่คือดวงชะตาของคุณ เอาเวลาจะทำอะไรก็จริงจังไปหมด ครับผมวงล้อแห่งวัฏจักรของชาวราศีมีนผมบอกได้เลยว่าดวงนี้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไป เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาแต่เป็นคนมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังครับอาจจะทำให้เกิดความตึงเครียด ครับผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ครับผมท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับผมเรื่องราวต่างๆ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองถือตะเกียงมาแล้วเห็นไหม ครับส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาท่านควรที่ต้องอยู่เงียบๆถูกต้องแล้ว ครับผมไม่ต้องไปทำอะไรมากอยู่ให้เงียบอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ครับผมได้ส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งความประสบเร็จเพราะฉะนั้นจะติดต่อการงานการค้าติดต่อกับคนอายุน้อยกว่าท่านจะได้เปรียบ ครับผมทำยังไงก็ได้ให้เราผมได้เปรียบครับผมครับโลกนี้มันโหดร้ายนะ บอกอาจารย์เอาเดี๋ยวเอาเปรียบคนอื่นเนาะไม่ใช่เราอยู่ในเกมหมากที่เราสูงกว่า คุณต้องอยู่ตำแหน่งที่ดี ถ้าคุณทำให้ตัวเองตำแหน่งไม่ดีชีวิตคุณก็ตกต่ำแล้วจะมานั่งร้องไห้กระจองงอแงคนเก่งเขาก็ไปยืนตำแหน่งดีกันหมด ครับผมเขาไปยืนตำแหน่งดีกันหมดครับผมจะสอบจองหวนเขามีที่จอดรถ ครับผมขึ้นไปบนห้างเขามี VIP ให้จอด เปรียบเสมือนธุรกิจการงานการเงินการค้าคุณไม่มี VIP คุณไม่มีที่จอด ครับผมคุณไม่ได้จบปริญญาด็อกเตอร์มาคุณไม่มีที่จอดรถนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งดวงชะตาก็เหมือนกัน คุณก็ต้องมีที่จอดรถตำแหน่งดวงชะตาของคุณฉันมีตำแหน่งฉันจอดรถตรงนี้ได้ถามว่าคนอื่นจะมาจอดรถตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ครับตำแหน่งดวงชะตากฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณมี ตำแหน่งเขายืนอยู่ตรงนี้ได้คุณเข้าไปไม่ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นตำแหน่งของคุณเลือกตำแหน่งให้ดี ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังท่านจะได้โอกาสทองจังหวะดีๆ ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบบาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ด้วยเรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งเอ็มเพทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามดวงชะตาจะเปิดการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายครับผมแล้วโหดร้ายแล้วทำยังไงครับผมก็ต้องสู้ไปตามดวงชะตาครับผมให้ท่านประดิษฐ์ประดอยค่อยๆริเริ่มท่านไปช้าๆยังไงก็ชนะดวงนี้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีในฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค มีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตานี้อดทนอดกลั้นหน่อยเดี๋ยวจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคไม่นานไม่ช้า ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียอาจจะทำร้ายตัวเองอาจจะต้องเสียเงินอะไรบางอย่าง ครับเพื่อจะได้ผลประโยชน์ก็ต้องกล้าได้กล้าเสีย ครับผมจะกลัวอย่างเดียวไม่ได้ ครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระบวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังครับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งดวงโจร ครับผมก็แปลว่าครับผมใครบางคนเข้ามายืมเงินท่านไม่มีทางได้คืน ครับผมใครบางคนเข้ามาติดต่อเจรจาการค้าท่านต้องเซ็นสัญญาให้เป๊ะให้หมดไม่งั้นตกตำแหน่งดวงโจรจะโดนเขาโกง ต้องเป๊ะ ครับผมต่อให้รักกันแค่ไหนนะอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กครับผมก็ต้องระวังมันอาจจะผิดพลาดขึ้นมาได้ ครับผมคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย ครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหว ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันนะทักไลน์มาซันนี่4289พิมพ์อย่างนี้เลยอาจารย์ผมไม่มีคำถามบางคนไม่มีคำถาม การงานการเงินความรักโดยรวม4นาทีอาจารย์400บาทนะครับส่งคลิปตอบให้กับท่านนะครับผมแต่ว่าหมอซันบอกก่อนนะส่งค่ำๆครับผมหมอซันไม่ดูส่งปุ๊บดูปั๊บไม่ได้นะครับผมหมอซันมีคิวหมอซันนะจ๊ะครับผมหมอซันนั่งทำคลิปนะจ๊ะครับผมเพราะฉะนั้นค่ำๆส่งให้นะจ๊ะครับผมเรา4นาที400บาทนะครับผมทักไลน์มาซันนี่4289ครับขอให้ท่านแชมป์ชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ